ที่ศูนย์เลสิคพระราม 9 นะคะ เราอยู่ที่บริเวณตำแหน่งเลขสวยค่ะ คือเลขที่ 9 ย่านพระราม 9 การเดินทางมาก็ง่ายมาก เพราะว่าพอลงทางด่วนพระราม 9 ก็ถึงเลยนะคะ ที่ศูนย์เลสิคพระราม 9 เราทำงานอยู่ที่ตึก B ซึ่งเป็นตึกใหม่ เราขึ้นไปเจอกันที่ชั้น 9 เพื่อทำการตรวจนะคะ ศูนย์เลสิกจะอยู่ใกล้กับสกิน เพราะฉะนั้นประตูจะเป็นประตูเดียวกัน เมื่อเข้าไปแล้วก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเข้ามาตรวจตาเพื่อจะทำเลสิกหรือสมายนะคะ ซึ่งขั้นตอนการตรวจของเรานั้นจะต้องใช้เวลาอยู่ประมาณ 3 ชั่วโมง เพราะจะต้องประกอบไปด้วยการวัดสายตานะ วัดด้วยคน แล้วก็วัดด้วยเครื่อง วัดความดันลูกตา ดูความหนาของกระจกตา เพราะเป็นที่ที่เราจะทำงานนะคะ ดูรูปร่างกระจกตา และที่สำคัญที่สุดนะคะ ขยายม่านตาดูจอประสาทตา การขยายม่านตาเนี่ยพวกเราจะต้องหยอดตาแล้วนั่งคอยค่ะ แล้วแต่ว่าคนนี้จะขยายช้าหรือเร็ว บางคนครึ่งชั่วโมง บางคนเป็นชั่วโมงเลยก็มีนะคะ เมื่อม่านตาขยายเรียบร้อยแล้วก็จะเจอคุณหมอจอประสาทตาดูเช็คว่าจอประสาทตาเรียบร้อยดีไหม มีอะไรที่จะทำให้จะต้องจัดการก่อน เช่น มีรูฉีกต้องซ่อมก่อนหรือเปล่า หรือว่าถ้วยขั้วตาใหญ่ทำให้สงสัยว่าเป็นต้อหินไหมอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องทำ หรือเราเจอว่าบางคนมีตาเขต้องใส่เลนส์ปริซึมถึงจะดีขึ้นก็ได้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็วัดสายตาหลังการขยายม่านตาเป็นอันเสร็จกระบวนการ ถ้าคุณจะนัดผ่าตัดก็สามารถนัดได้เลยว่าจะทำวันไหนก็กลับบ้านได้ เราจะใช้เวลาเสียเวลาในการตรวจอย่างเดียวประมาณ 3 ชั่วโมง กรณีที่จะทำผ่าตัดเลย เราก็จะต้องรอนะ รอให้ม่านตาหดอีกถัดไปเนี่ยประมาณ 3 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ระหว่างที่รอทำอะไรได้บ้าง โอ้โห ที่นี่ร้านอาหารเพียบเลยที่ชั้น 2 นะคะ ก็มีทั้งฟูจิ มีทั้งหยาง ซึ่งเป็นอาหารจีน แล้วก็มีทั้งร้านอาหารไทย ด้านล่างก็ยังมี S&P มี Starbucks หรือบางคนบอกฉันไม่ชอบเข้าอะไรอย่างนั้น เตรียมงานมาทำเลยค่ะ มีที่ให้นั่ง relax แล้วก็ทำงานได้เยอะแยะนะคะ สถานที่สะดวกสะอาดสบายนะคะ ให้พวกเราทุกคน work from everywhere ได้เลย ซึ่งในที่นี้ห้องผ่าตัดของศูนย์เลสิกที่พระราม 9 จะอยู่ที่ชั้น 7 ค่ะ กดออดติ้งตองมีเจ้าหน้าที่ออกมารับ เราก็เตรียมตัวที่ด่านหน้าก่อนนะ ล้างหน้าให้เรียบร้อยแล้วก็มานั่งแล้วก็มาอ่านรายละเอียดการดูแลตัวเองหัดเช็ดตาให้ได้ เมื่อถึงคิวผ่าตัดก็เข้าไปหยอดยา แล้วก็เข้าห้องผ่าตัดเป็นอันเสร็จกระบวนการ และที่นี่ก็คือโฟลว์ของวันที่เราจะไปที่ศูนย์เลสิคพระราม 9 ศูนย์เลสิคพระราม 9 หาไม่ยาก หมอตุลออกตรวจวันพฤหัสเต็มวัน และ 1 เดือนจะมีวันอาทิตย์ 1 วันที่เข้าไปเป็นพิเศษให้สำหรับคนที่ลาไม่สะดวกในวันพฤหัส ก็ขอให้สอบถามพี่ๆเลขาของหมอตุลได้เลยว่าจะพบได้วันไหนบ้าง และเราจะโทรหาพี่ๆเลขาได้เบอร์จะอยู่ตามข้างล่างนี้แล้วนะคะ รวมทั้ง LINE OA ด้านล่างติดต่อกันเข้ามาเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ พาทัวร์แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ